ขอจับหน่อย
เฮ้ยจะจูบกันอีกแล้ว ไปเฮ้ยลูก
อ๋อ เอา
จูบควายแล้ว ควาย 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 เนี่ยนู่นนู่นตัวโอ้ยจะไปหาตัวนู้นแล้วไม่ได้ไม่ได้นู่นเขาอาบน้ำอยู่ อย่าไปกวนเขาเขาอาบน้ำสบายเนี่ยคุณแม่บอกควายให้อาบน้ำ
คุณมะนาว
ดูมันลอยคอ ไปเถอะไป โอ้ยดำด้วย ดำน้ำด้วยเป็นฮิปโป ต้องมีความสุขมาก
จะกินบัวปะเนี่ย
จะกินบัว ไป